ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยน
สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ ภักดีกับทะยาน Daily Podcast นะครับ คุณคิดว่าสภาพแวดล้อมมีส่วนสำคัญแค่ไหนที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ครับ แน่นอนว่าทุกคนก็คงบอกว่าก็ค่อนข้างมีความสำคัญ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าคนน่ะต่อให้มันสู้สักอย่างเนี่ยจะอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมแบบไหนเนี่ยมันก็ต้องเติบโตได้ทั้งนั้นผ่านความพยายาม ผมมีมุมมองที่น่าสนใจครับ วันก่อนผมมีโอกาสไปนั่งรับประทานอาหารกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงอวนะครับ กระทรวงอวนี่เป็นชื่อกระทรวงที่ค่อนข้างจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ย่อมาจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ก็มีหน้าที่กำกับดูแลมหาวิทยาลัยนั่นแหละนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยแล้วก็พัฒนาแล้วก็นวัตกรรมต่างๆนะครับ ท่านดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์เนี่ยซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวเนี่ยให้มุมมองที่น่าสนใจ เพราะว่าคือต้องเล่าอย่างนี้ว่าท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยเรียกว่าในสมัยวัยรุ่นเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็น activist ตัวใหญ่เลยนะฮะแล้วก็จนสุดท้ายก็คือหนีเข้าป่าไปอยู่ป่าตั้งสี่ปี ถ้าใครไปค้นนะฮะเหตุการณ์สมัย หก ตุลาเนี่ยเนี่ยแหละชื่อของดรอเนกเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันพอสมควรเลย มุมมองท่านน่าสนใจ ท่านก็เล่าเรื่องนะครับในอินเดียเนี่ยมันไอ้ที่เจริญก็เจริญเจริญเลยเนี่ยส่วนไอ้ที่มันลำบากเนี่ยมันก็ลำบากลำบาก ผมก็เล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยไปรัฐพิหารมา รัฐพิหารเนี่ยเป็นรัฐที่ยากจนที่สุดนะครับของอินเดีย เพราะฉะนั้นถ้าพูดว่าอินเดียยากจนที่สุด คุณผู้ฟังทุกท่านคงนึกสภาพออกแน่นอนว่าสภาพมันเป็นแบบไหน ไปทุกที่มีแต่ขอทานมีแต่จัณฑาล สุขอนามัยต่างๆไม่ดีเลยนะครับ ก็อยู่กันแบบว่าแร้นแค้นมากๆนะครับ ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าสภาพแวดล้อมแบบนี้ไอการที่คนคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาจน ได้รับการศึกษาสูงๆหรือแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าที่เกิดมาในดินแดนแบบนี้เนี่ยคนมักจะคิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องเกิดในดินแดนที่มันโอ้โหลำบากยากจนข้นแค้นสุดๆเลยท่านถึงได้มองเห็นทุกข์เนี่ยท่านรัฐมนตรีอเนกเนี่ยให้มุมมองสนใจบอกว่าเอ้ยจริงๆมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรอกศาสนาพุทธในสมัย สองพันห้าร้อย ปีก่อนเนี่ยพื้นที่ในอินเดียเนี่ยเป็นดินแดนที่เจริญมากแบบเดียวกันเนี่ยดรอเนกเล่าอีกว่าไปดูไอน์สไตน์ก็ได้ไอน์สไตน์เนี่ยถ้าเขาไม่ได้เกิดในประเทศที่มันพอจะมีทรัพยากรให้เนี่ยแล้วก็ได้รับการเรียนรู้ได้รับการศึกษา สูงๆแบบที่เขาอยู่ในยุโรปเนี่ยสมมุติว่าเขาไปเกิดอยู่แบบขออภัยนะครับแบบเขมรนะฮะหรือว่าไปเกิดอยู่แบบว่าในประเทศแบบแอฟริกาประเทศเอ่อไม่มีโอกาสมากๆเนี่ยคนแบบไอน์สไตน์หรือพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยากมากนะพระพุทธเจ้านี่อาจจะเป็นเรื่องของศาสนาเนาะถ้าพูดกันตามตรงผมคิดว่าอันนี้มันมันมีเรื่องของ มุมมองทางศาสนามาเกี่ยวแต่ถ้าเราพูดในแง่ของการที่จะสร้างอัจฉริยะให้ศักยภาพของเขาเนี่ยมันได้ผลิบานออกมาเนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับว่า สภาพแวดล้อมเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเอื้อให้ คนเหล่านี้ได้มีโอกาสทั้งศึกษาทั้งเจออาจารย์ที่ดีนะครับทั้งมีโอกาสที่ได้แสดงออกถึงมุมมองหรือ สิ่งที่ตัวเองคิดไม่เหมือนคนอื่นอัจฉริยะบนโลกนี้นะฮะเกือบจะร้อยทั้งร้อยเนี่ยมันคิดไม่เหมือนคนปกติทั่วไปทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ที่มันปิดกั้นความรู้นะครับหรือปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์อะไรก็ตามเนี่ยยากมากๆที่เราจะสามารถสร้างคนแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมเนี่ยเราถึงเห็นอัจฉริยะหรือนวัตกรในประเทศที่เจริญแล้วมากกว่าในประเทศที่กำลังพัฒนาหรือยังอยู่ในขั้นของการเป็นประเทศด้อยพัฒนาการที่บอกว่ามีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยเนี่ยไม่ได้แปลว่าโอ้โหเราจะต้องมีโต๊ะปิงปองมีโต๊ะสนุกเกอร์มีตึกสูงๆไฟส่องสว่างมีอาหารการกินให้กินตลอดเวลามีโรงอาหารมีแคนทีน แทบจะ copy Google Facebook มาเนี่ยผมว่าประเด็นมันไม่ใช่ตรงนั้นผมคิดว่าประเด็นใหญ่ที่สำคัญที่สุดในการที่จะสร้างตัวผู้นำหรืออัจฉริยะบางคนให้เกิดขึ้นในองค์กรและสุดท้ายเนี่ยสามารถที่จะ transform หรือสร้างให้องค์กรเติบโตได้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งนั้นน่าจะเรียกว่าวัฒนธรรมนะครับคือสภาพแวดล้อมที่จะขับให้คนคนหนึ่งกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะผิดพลาด กล้าที่จะลุกขึ้นมาเป็นผู้นำมันต้องมีวัฒนธรรมที่เอื้ออำนวยให้สิ่งเหล่านี้มัน ได้ให้คนสามารถที่จะกล้าแสดงออกมากๆคำว่ากล้าแสดงออกก็แปลว่าถ้ามันเฟลคนนั้นก็ไม่น่าจะโดนประณามหรือถูกทำโทษในลักษณะที่เหมือนเหมือนถูกประจานอย่างเงี้ยนะฮะถ้าวัฒนธรรมเป็นแบบนั้นเนี่ยผมว่าให้เก่งแค่ไหนก็ตามเนี่ยก็คงอยู่ได้ไม่นานหรือ อยู่ไปโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะตัวเองมีศักยภาพแค่ไหนหรือเป็นคนเก่งองค์กรเองก็ไม่รู้ว่าจริงๆคนนี้เป็นคนเก่ง หรือแม้แต่กระทั่งตัวเขาเองเนี่ยก็จะคิดแต่ว่าตัวเขาเองไม่เก่งเขาทำได้แค่นี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราเป็นผู้นำนะครับหรือว่าบริหารองค์กรเนี่ย การสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะผลักดันให้คนเก่งๆได้มีโอกาสแสดงตัวเองออกมาว่าศักยภาพของเขาเนี่ยสามารถที่จะไปได้ไกลมากกว่านั้นอีกเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่สำคัญมากกว่า การที่จะสร้างฝ่าย เอช อาร์ ให้ไปควานหาคนเก่งๆซะอีกคือคนเก่งๆเนี่ยมันแน่นอนด้านหนึ่งมันก็ต้องพยายามควานหาเข้ามาเวลาที่บริษัทเติบโตเนี่ย คุณจะสร้างแต่คนภายในเนี่ยผมว่ามันก็คงไม่ทันแต่ผมว่า สิ่งที่มันเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคือคุณต้องมีวัฒนธรรมที่สร้างคนเก่งจากภายในได้ก่อนไม่ใช่มีวัฒนธรรมในการฮั้นคนเก่งมาจากข้างนอกผมพูดถึงความ เอส เอ็ม อี นะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าถ้าเป็นสตาร์ทอัพเขาไม่ได้ใช้วิธีแบบนี้อันนั้นคือเป็นสตาร์ทอัพที่ผมว่าหนึ่งก็ต้องพร้อมทั้งเงินทุนนะพร้อมมันต้องพร้อมหลายอย่างซึ่งก็คงไม่ใช่องค์กรส่วนใหญ่ของประเทศแล้วก็โลกใบนี้แต่องค์กรส่วนใหญ่ของประเทศและโลกใบนี้ผมเชื่อว่าเป็น เอส เอ็ม อี และ เอส เอ็ม อี โดยทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้มีเรียกว่าศักยภาพที่จะไปดึงนะฮะคนที่โอ้โหเรียนจบสูงสูง background ของบริษัทที่มันตอบสนองโดยตรงกับสิ่งที่ เอส เอ็ม อี รายนั้นทำอยู่ผมว่ามันมีน้อยมากที่เป็นแบบนั้นนะครับงั้นถ้าเราพูดกันตามตรงเนี่ย ด้วยศักยภาพของการ เอส เอ็ม อี เนี่ยการจะดึงคนเก่งเข้ามามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่าย การที่จะมีหลุดเข้ามาสักคนสองคนเนี่ยโอ้โหก็แทบจะเปิดแชมเปญฉลองกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดในการที่จะสร้างคนเก่งขึ้นมาให้ได้ คือต้องสามารถสร้างคนเก่งจากภายในขึ้นมาให้ได้ก่อน ซึ่งวัฒนธรรมที่มันจะรองรับในการสร้างคนเก่งขึ้นมา ก็อย่างที่ผมบอกไปแต่ตอนต้นนะครับ ต้องเปิดให้สามารถที่จะรองรับความผิดพลาดได้ต้อง เอ่อทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ได้ถึงศักยภาพของตัวเอง วิธีการประเมินผล การ allocate resource หรือทรัพยากรลงไปเพื่อให้คนสามารถที่จะคิดนอกกรอบจากสิ่งที่ตัวเองทำได้ สิ่งเหล่านี้ครับคือองค์ประกอบที่ผู้นำองค์กรเนี่ยต่างก็ต้องคิดเพื่อที่จะไม่ละทิ้งโอกาสในการผลักดันหรือสร้างคนจากภายใน มากกว่าที่จะมองหาคนจากภายนอกอย่างเดียว ท่านดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์พูดว่าเนี่ยผม ไม่ได้มีความเห็นว่าผมเห็นด้วยหรือผมไม่เห็นด้วยว่า พระพุทธเจ้าเกิดในตอนนั้นอินเดียเจริญหรือไม่เจริญหรือว่าเออไอน์สไตน์เกิดในที่เจริญหรือเปล่าหรือมันเกิดท่ามกลางสงคราม แต่ผมกลับมองย้อนมาว่าสิ่งที่ท่านดรอเนกพูดอย่างหนึ่งแล้วผมเห็นว่าเป็นมุมมองที่เราทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยก็คือการสร้างวัฒนธรรมภายใน เพื่อที่จะผลักดันให้คนเก่งถูก identify ว่า คนนี้มีศักยภาพกับตัวเขาเองได้ตระหนักในตัวเองจริงๆว่าตัวเองก็มีศักยภาพแล้วกล้าที่จะ ลุกขึ้นยืนนะครับแสดงตัวเองว่าเขาพร้อมที่จะก้าวไปกับบริษัท ในอีกระดับหนึ่งที่มันสูงขึ้นทำให้บริษัทเติบโต ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์